สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวขายที่ดินนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโคโค หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับมีเนื้อที่ นะครับหนึ่งไร่สามงาน แปดสิบสอง ตารางวา นะครับ ด้านหน้า ก็จะติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ถ้าเราไปตรงนี้นะครับ ไปทางทิศตะวันออก นะครับประมาณ ห้า กิโลเมตร นะครับก็จะเข้าเขตนะครับเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปทาง ทิศตะวันตก ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชม นะครับช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์ครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับต้องการที่จะติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับศูนย์ เก้า สี่ นะครับเจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า สวัสดีครับ นะครับเนี่ยไปด้านนี้เลยนะครับ ประมาณสักสามร้อยเมตร นะครับก็จะถึงถนน นะครับทางเลี่ยงเมืองโคโค นะครับ แล้วก็ห่างไปประมาณสัก นะครับจากตรงนี้ไปนะครับเนี่ยไปทางทิศเหนือ นะครับไปทางทิศเหนือนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร นะครับก็จะถึงถนนทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์กระสัง นะครับ แล้วก็สถานที่ ที่มีความสำคัญอยู่ใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะมี นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโคโค นะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านโคโค จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมปีที่หกนะครับ มีนักเรียนทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าคน นะครับเป็นโรงเรียนขนาดกลางที่ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคโค นะครับนี่ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับชุมชนนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับราคาขายไร่ละ นะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาท แปดแสนห้าหมื่น บาทโอ้โห ราคาเนี่ยถูกแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าโซนแถวๆเนี้ยนะครับเป็นโซนชานเมืองนะครับ ราคาขายที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาตั้งราคากันอยู่ที่ นะครับไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแต่แปลงนี้อยากขายจริงๆนะครับก็เลยตั้งราคา นะครับไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับเพราะฉะนั้นสนจิตสนใจต้องการที่จะได้ที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ดแปดสามแปด สี่หนึ่งเก้า นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ นะครับช่วยติดตาม นะครับเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกด นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับผมเองก็นะครับรับ เป็นนายหน้านะครับ รับฝากขายรับจัดหาบ้านที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด การให้บริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับ แล้วก็ สำหรับการขายเนี่ยนะครับ ไม่มีการบวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของที่ดิน นะครับที่ไว้วางใจให้ผมกับณัฐพล โรสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา สวัสดีครับ